จะเป็นปรนัยอัตนัยก่อนนะคะ เริ่มที่กิจกรรม 2.1 ข้อแรกนะคะ มีกราฟมาให้แล้วโจทย์ถามว่าให้วิเคราะห์ข้อมูลจากกราฟที่กำหนดแล้วตอบคำถามค่ะ สารตั้งต้นคือใคร สารตั้งต้นคือคนที่นานวันแล้วมันลดลงไปเรื่อยๆอ่ะจนไม่เหลือนะคะ นั่นก็คือ N2O4 ซึ่งสารตั้งต้นมีความเข้มข้นเท่าไหร่ นั่นคือความเข้มข้นที่หมายถึงความข้นเริ่มต้นนะคะ อ่านได้ประมาณ 0.09 ค่ะ จากกราฟ หน่วยด้วยนะคะ โมลต่อลิตร หรือ molar molarity ตามแกนตั้งแกน
กู 0.095ได้ใช่ไหมได้แหละได้เถอะ
y
ได้ ครูมันขึ้นเก้าตรงนี้หน่อย
เออ ใช่ใช่ แกถ้าแกจะตอบเองเสร็จขนาดนี้ไม่ต้องถามออกเสียงเลย เขียนไปเลย แล้วแสดงว่าใช้ไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นของตาลต้องใช้ไป 0.05 0.0555 ค่ะ หรือ 45
55
55 อ่ะ แต่ของพี่เลือก 0.09 ปุ๊บ พี่ก็เลยจะใช้แค่ 0.05 อ่ะ โอเค แค่อ่านกราฟได้ โอเคค่ะ ถือว่าผ่าน ตัวเลขไม่เป็นไรนะคะ error นิดหน่อย เพราะเราอ่านด้วยตาเปล่า ข้อ 3 ค่ะ บอได้ไหม สมดุลเหลืออยู่ในระบบเท่าไหร่ คือจุดที่มันคงที่แล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
0.04
โจทย์บอกในกราฟนะคะ อ่านจากกราฟ ข้อที่ 4 นะ ภาวะสมดุล NO2 เกิดขึ้นเท่าไหร่ป้อน
0.12
โอเค ข้อที่ 5 สมการเคมีนะ ภาวะสมดุลที่เขียนได้จากปฏิกิริยานี้คืออะไรนะคะ พร้อมดุลด้วยนะคะ เอาเริ่มต้น N2O4 ซึ่งอยู่ในสภาวะแก๊สนะคะ อยู่ในภาวะสมดุลต้องลูกศรไปกลับ ถ้าไม่มีก็คือ0ไปเลยนะคะ NO2 เป็นผลิตภัณฑ์ เป็นแก๊สเหมือนกัน ดุลสมการให้เรียบร้อยใส่ 2 ข้างหน้า NO2 นะคะ ข้อ 6 อัตราส่วนระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ที่เขียนได้คืออะไร อัตราส่วนก็คือดูตรงนี้ลูกเลขที่อยู่ข้างหน้า 1 ต่อ 2 ค่ะ 1 ต่อ 2 ข้อที่ 2 เมื่อปฏิกิริยาดำเนินเข้าสู่สมดุล ข้อใดสรุปถูกต้อง ข้อ 1 ถามว่าสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์จะมีจำนวนโมลเป็นยังไง ซึ่งจำนวนโมลของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์คิดเป็นเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือต้องมีจำนวนโมลที่คงที่ โดยที่สารตั้งต้นอ่านได้ 0.04 นะคะ ที่ภาวะสมดุลและสารผลิตภัณฑ์อ่านได้ 0.12 ก็คืออ่านไปแล้วจากข้อ 1 นั่นแหละ ข้อ 2 นะคะ ทิศทางการเกิดปฏิกิริยาเคมีเป็นยังไง ทิศทางก็คือเขากำลังถามว่าไปข้างหน้าหรือย้อนกลับ ก็ตอบไม่ได้ค่ะ มันอยู่ในภาวะสมดุล ลูกศรไปกลับนะคะ อยู่ในภาวะสมดุล 3 อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไปข้างหน้ากับย้อนกลับเป็นยังไง ถ้ามันสมดุลมันก็ต้องเท่ากันค่ะ ยังไม่นับแต้มสำหรับอัตนัยนะคะแค่เช็คความเข้าใจเฉยๆไปดูที่ปรนัยกัน ข้อที่1การเปลี่ยนแปลงข้อใด ไม่เกิดภาวะสมดุลของระบบมันจะมีคำใบ้อยู่นะลูกคือไม่เกิดนะคะไม่เกิดสำหรับภาวะสมดุลเนี่ยข้อแรกเขาบอกปิดฝานะคะปิดฝา ต้องสมดุล2มีสะเทินระหว่างกรดกับเบส3อิ่มตัวมี keyword อยู่ลูกอิ่มตัว4ก็คือมีสมบัติที่คงที่อยู่เพราะฉะนั้นชัดเจนเลยว่าข้อ2ไม่ให้ข้อมูลไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมดุลขอตอบข้อ2ค่ะและอย่างการเกิดผลิตภัณฑ์ของเบสบวกกรดได้เกลือบวกน้ำถูกไหมน้ำเนี่ยมันมี3สถานะคือถ้ามันเป็นแก๊สขึ้นมาปุ๊บมันก็ไม่อยู่ในสมดุลนะคะ ข้อ2ข้อใดถูกต้องนะคะ ข้อนี้จะโดนหลอกกันเยอะมากขอลองเรียกตัวแทนหน่อยนะคะหมอนอิง
ค่ะ หนูตอบ
เลือกข้อไหน
ข้อสอง
ข้อ2ไม่โดนหลอกภาวะสมดุลจะเกิดในระบบที่ผันกลับได้ถูกต้องค่ะหลายคนตอบข้อ1เพราะว่าปฏิกิริยา ที่อยู่ในระบบปิดจะอยู่ในภาวะสมดุลเสมอคำนี้จะผิดนะลูกต้องบอกว่า สารที่อยู่ในภาวะสมดุลจะอยู่ในระบบปิดเสมอคือต้องสลับกันคือเหตุและผลสลับตำแหน่งกันนะคะ หลายคนตอบข้อ1มา ข้อ3ข้อใดแสดงการเข้าสู่ภาวะสมดุลของปฏิกิริยาเคมีข้อนี้ขอเรียกหนูอินค่ะ
ข้อหนึ่ง
ข้อ1เลยอัตราไปข้างหน้าเท่ากับอัตราย้อนกลับถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะจากการวิเคราะห์ข้อมูลข้อใดทดสอบภาวะสมดุลได้ถูกต้องขอลูกตาลค่ะ
ข้อสอง
ลูกตาลตอบ2ก็คือเอาไก่และควายเท่านั้นใช่ไหมคะกอไก่ใช่แน่นอนเพราะว่ามันเป็นการเติมเสมือนการเติม Fe 3บวกรู้ได้ไงก็จากการคิดเลขออกซิเดชันนะคะเหมือนการเติม Fe 3บวกเพราะฉะนั้นถ้าการเติม Fe 3บวกถามว่าเพื่อทดสอบ Fe 2บวกได้ไหมได้อย่างแน่นอนมันจะเห็น Fe 2บวกเกิดขึ้นนะคะข้อกอไก่เอาได้ค่ะข้อขอไข่เมื่อเติม SCN ลบลงในสารละลายเพื่อทดสอบ Fe 3บวกได้ไหมนะคะ SCN ลบดูเหมือนจะไม่มีผลกับใครใช่ป่ะแต่ถ้าได้ทำการทดลองในโรงเรียนน่ะ SCN ลบใช้ทดสอบเหล็ก3บวกได้นะคะขอไข่จึงต้องเอาด้วยอันนี้เป็นแลบในโรงเรียน อยู่ในหนังสือสสวทด้วยเพราะฉะนั้นต้องรู้นะคะคอควายเติมน้ำแป้งในสารละลายเพื่อทดสอบไอโอดีนได้ด้วยค่ะคอควายเดี๋ยวก่อนมันไม่เกี่ยวนะอันนี้มันไม่เกี่ยวกับสมดุลสิมันเป็นการทดสอบไอโอดีน ไม่เอาคอควายนะคะ มันไม่ใช่เรื่องภาวะสมดุลค่ะการทดสอบโดยเติมน้ำแป้งอะ งองูเอาดังนั้นขอตอบข้อ3ค่ะ ข้อที่5สมดุลเคมีเป็นสมดุลไดนามิกเพราะอะไรก็เพราะว่ามันเกิดไปข้างหน้าและย้อนกลับตลอดเวลาจนเสมือนหยุดนิ่งคำพูดนี้ใกล้กับข้อ1ค่ะ ต่อไปข้อที่6กราฟข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับภาวะสมดุลไม่เกี่ยว ก็คือ ไม่เกิดสมดุล เอาข้อไหนดีคะ ป้อน ข้อ2สารตั้งต้นยังเหลือสารผลิตภัณฑ์ก็ยังเกิดแล้วก็เข้าสู่สมดุลตรงนี้ได้อยู่ลูกได้อยู่ พี่คิดว่าข้อ3เพราะว่าจุดที่สมดุลนะมันหมดพอดีมันหมดไปแล้ว เลยไม่สามารถเกิดได้นะคะ ขอตอบที่ข้อ3เนื่องจากผลิตภัณฑ์ได้หมดสารตั้งต้นได้หมดลงไปแล้ว ต่อไปข้อที่7 A บวก B ได้ C บวก D กราฟในข้อใดแสดงจำนวนโมลของสารตั้งต้นน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ณภาวะสมดุล บอสละกันอ่านกราฟ เก่งมากตอบข้อ4ค่ะ ต่อไปข้อ8ข้อ8นะคะให้โอกาสเพียงแค่ตอบ1กับ2เท่านั้นนะเพราะว่าข้อ3กับข้อ4มันเหมือนกันแล้วมันก็ผิดด้วยนะคะสอดคล้องก็คือให้อ่านนะลูกว่า n เนี่ยมันถูกใช้ไปจาก5เหลือ3 p ถูกใช้ไปจาก2เหลือ0 m เกิดขึ้นจาก1ไปเป็น4และ o เกิดขึ้นจาก0ไปเป็น1เพราะฉะนั้นดูเลขที่อยู่ข้างหน้าที่มันเปลี่ยนแปลงไปตรงกับข้อ1แต่ว่า1อ่ะคือผิดลูกศร ก็เลยไม่คือตอบ1แหละมันผิดข้อนี้มันผิดฟรีคือมันผิดนิยามนะคะบางคนคิดว่าเอ้ยลูกศรแบบนี้เลยไม่ตอบอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยว จะเสียประโยชน์ไป ข้อที่9ค่ะข้อความใดไม่ถูกต้องขอเป็นไอได้ไหมคะ
ข้อ สี่
เก่งมากตอบข้อ4ความข้นของสารตั้งต้นเท่ากับผลิตภัณฑ์ไม่จำเป็นต้องเท่ากันเพียงแค่คงที่พอนะลูกต้องคงที่ไม่ใช่เท่ากับนะคะดังนั้นตอบที่ข้อ4ข้อที่10ข้อความเกี่ยวกับภาวะสมดุลในปฏิกิริยาเคมีข้อใดไม่ถูกต้องนะคะขอเรียกตัวแทนทั้งบ้านคนหนึ่งนะคะขอเป็นฟรินนะคะ
ตอบข้อสี่ค่ะ
ข้อ4ถูกต้องค่ะนะภาวะสมดุลจะไม่เกิดไปข้างหน้าและย้อนกลับไม่ใช่ไม่เกิดนะลูกมันเกิดตลอดเวลาจนเสมือนหยุดนิ่งตอบที่ข้อ4อ่านนับแต้มให้หน่อยนะคะ